โอเคก็สวัสดีครับมาพบกับ Channel WeekNightMan วันนี้เรามา challenge กัน ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับกับพิษณุโลกด้วย Honda Wave 125i ครับ challenge ด้วยการน้ำมัน1ถังนะครับ หวังว่าถังเดียวจะถึงพิษณุโลกนะจากการคำนวณถัง5ลิตร ขี่แบบไม่เร็วมากนะครับ มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ตอนนี้ 295558นะครับน้ำมันกับพี่เดี๋ยวผมไปเติมที่ปั๊ม Shell ตรง หน้าสนามบินดอนเมือง โอเค เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันนะครับ ก็ เลขไมล์ตอนนี้29564อันนั้นคือเลขหน้าปัดไมล์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อาจจะไม่แม่นผมใช้ GPS track แม่นกว่า ที่นี่มี V Power โอเค ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ220 บาท V Power ลิตรละ 44.89 นะ 4.9 ลิตรนะเกือบ น้ำมันเกือบหมดถังเหมือนกันผมดูดออกด้วยนะครับ เอาให้มันเคลียร์ไปเลย เริ่มเซตทริปศูนย์กันนะครับตรงนี้เลย ตอนนี้เวลา 8:18 นะครับ เดี๋ยวเซตหูฟังก่อนขี่ฟังเพลง ยาวๆเลยนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็น timelapse แล้วนะผมไม่อัดยาวนะก็อาจจะ แวะพักเป็นช่วงๆนะครับ100 โลพักทีหนึ่งโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะขี่รถอย่างเดียววัดระยะทางไปเลยว่าจะได้กี่กิโลนะครับ แล้วผมก็มีตัวน้ำมันสำรอง อันนี้นะผมดูดออกมา เป็น E20 ก่อนหน้านี้นะที่มันติดถังอยู่ ประมาณครึ่งลิตรนะน่าจะเพียงพออยู่ ฉุกเฉินเวลาน้ำมันหมดนะ เมื่อกี้ก็แวะซื้อน้ำนะครับที่ ปั๊มปตท. ขาออกนะครับชัยโย นี่เราถึงชัยโยอ่างทองแล้วยังไม่100 โลเลยนะครับ เดี๋ยวดู tracking อันนี้มัน track ปะวะ เมื่อกี้ ติดลมไปนิดนึงนะครับพอดีมี เจอ ไรเดอร์ด้วยกันอีกท่านหนึ่งนะครับเขาขี่ CBR 650F นะครับพี่เขากลับอุทัยก็ยืนคุยกัน พักหนึ่งเลย ก็ความเร็วยืนพื้นนะครับหน้าไมล์80 GPS มันจะเฉลี่ยได้เท่าไหร่วะเนี่ย67นะครับก็ น่าจะประมาณ70นะครับถ้าตาม real time เลย ก็เนี่ย80ก็จะเร็วกว่า10ล้อ นิดนึง ครับถ้า10ล้อขับ60นะก็ เราขับประมาณ70นิดๆเนี่ยมันก็จะเร็วกว่านิดนึงนะครับก็อาศัยช่วงจังหวะ เร่งแซงพอได้อยู่ครับถ้ารถไม่เยอะมาก จริงๆตรงนี้ก็ไหลทางนะผมก็ไม่ค่อยอยากวิ่งเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้รถเยอะนะ ก็พยายามหลบๆให้นะครับ รถยนต์บางทีก็ เข้าใจครับว่ารถมันเยอะมันก็จะมีบางคันที่มันขับเร็วแล้วมันชอบแซงซ้ายอะไรเงี้ย คือถ้าผมวิ่งเลนเดียวกับ10ล้อเนี่ยบางที มันอันนี้ด้วยไงผมมองไม่เห็นด้านหน้าด้วยนะ เนี่ยอย่างเนี้ยบางทีเราไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โผล่มา <coughs> ดีไม่ดีนี่เจอแบบต้นไม้หน้าสามที่ เสียบไว้เนี่ยอย่างในรถเนี้ยเสียบไว้10ล้อชอบเสียบกันไว้แล้วมันหล่นอ่ะ ภาคเหนือผมก็เจอเส้นแม่สอดโอ้โหแบบ ไม้หน้าสามแบบหนาแบบ2 นิ้วเงี้ย มอไซค์เหยียบไปนี่คือ กิ้งเลยนะ บางทีอ่ะ ดีไม่ดีแม็กแตกครับยางระเบิดเลย มาเร็วๆอ่ะ อันตรายเหมือนกันครับขับตามรถ10ล้อเนี่ยไม่ใช่ว่า ลมดูดแล้วชิวไม่ใช่นะ เข้าใจผิดนะ เนี่ยมันก็จะมีรถยนต์อย่างเงี้ยที่ขับเร็วแล้วก็ชอบออกซ้ายกันผมแล้วก็ไม่เข้าใจ คือ ขวาก็ต่อไปนะไปได้โล่งๆ อ่ะไม่ว่ากันเราชิวๆ ไปเรื่อยๆอีก26กิโลถึงสิงห์บุรีครับ วันนี้ดูแล้วน่าจะยาวไกลเพราะตอนนี้10 โมงแล้วผมยังไม่ถึงสิงห์บุรีเลย ผมคิดว่านครสวรรค์ <laughs> ก่อนเที่ยงนี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> เนี่ยก็เยอะนะเจอคนออกทริปกันด้วยมอเตอร์ไซค์เล็ก ตอนนี้101 โลนะครับ ตัวน้ำมันตก ขีดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขีดแรกได้101 โลนะครับ เดินทางมาแล้ว1 ชั่วโมง 50 นาทีครับ ไปเรื่อยๆ แซงไปแล้วที่ CBR 650F นะครับก็ แกน่าจะออกช้ากว่าผม ประมาณนึงเลยนะ ยังไม่ถึง40 โลเลยออกมา พี่เขาตามมา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตอกแตกตอกแตกไป นี่คันนี้ก็คันนี้ที่ เวฟ125เหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกับผมเลย โช้คอะไรวะไวเดสเหมือนกันไปเลย <laughs> เหมือนจะใส่โช้ครุ่นเดียวกับผมด้วย นะครับ เจอกันตั้งแต่ บางปะอินเลยคันนี้ผมจำได้นะ พี่แกก็น่าจะไหลไปความเร็วใกล้ๆกับผมนะ เพราะว่าเหมือนตอนแรกกับผม <coughs> แซงแกไปช่วงหนึ่งแถวๆ ตรงนวนครหรือบางปะอินนี่แหละถ้าจำไม่ผิด GPS มันเท่าไหร่วะ ออกมา162นะครับ162 กิโล จากนี้ไปอีกก็ประมาณ170 100เท่าไหร่วะ170มั้งถึงบ้าน นะครับ 11 โมงแล้วโอเค พักรถแป๊บนึงก่อนเติมน้ำก่อน โอเคตอนนี้เที่ยง36นะทานมื้อค่ำเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่มื้อค่ำ มื้อเที่ยงเรียบร้อยไปลุยกันต่อเลยนะยาวๆ โอเค <coughs> ก็ถึงสะพานเดชาติวงศ์แล้วนะครับนี่ก็ รถเยอะใช้ได้เลยนะเนี่ยวันนี้ เนี่ยดูจากปริมาณรถดูเอาแล้วกัน คอลัมน์ <laughs> ไอ้เหี้ยขับมากลางคืนนี่สาดไฟใส่นี่ รถคว่ำเลยเนี่ย <laughs> คอลัมน์ โอ้ส้นชัยบ้านโป่ง <laughs> ทำไมต้องเป็นกอลัมน์วะ ผมก็เห็นเขาเพ้นเป็นรูปพวกดาราฮอลลีวูดดังๆนะ ทำไมต้องเพ้นเป็นกอลัมน์ด้วย <coughs> โอเคไฟแดงสุดท้ายแล้วนครสวรรค์ แต่นี้ก็คือจะไม่มีไฟแดงแล้วนะนครสวรรค์ก็คือยาวเลยอีกทีก็คือพิจิตรเลยนะครับ ครับทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ ครึ้มมาเลยดูเรดาร์เมื่อกี้เหมือน บริเวณพิจิตรเนี่ยจะตกนะครับโอ้โห ผมไม่น่ารอดแน่เลย เสื้อกันฝนได้ใช้แน่เลยว่ะดูทรงแล้วน่าอยู่ประมาณสัก30 กิโลครับน่าจะเจอฝน ดูจากเรดาร์แล้วคือโซนพิจิตรนี่คือ ทั้งแถบเลยอะ นครสวรรค์พิจิตรก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทาง หลายช่วงอยู่ ประมาณ 4-5 ช่วงได้ที่ผมเจอ เราก็ไหลไปนะครับ ครับ ไม่มีปัญหาครับอยากขวางขวางไปเลยครับไม่เป็นไร สเต็ปการมุดกรุงเทพผม ช่ำชองอยู่แล้ว <laughs> แต่ระวังนิดนึงครับ เกิดเจอรถยนต์กวนตีนอะไรเงี้ย เบียดซ้ายก็เรียบร้อยครับลงคูน้ำไป ต้องไวนิดนึง จังหวะฉกฉวย บอกไปครับนี่แหละจังหวะฉกฉวยของเราครับต้องเบรก10 ล้อ นะ ทึบ หินทั้งนั้นเลย 275 โลแล้ว น้ำมันขีดสุดท้าย ยังไม่กระพริบเอาแล้ว ไม่ได้แล้วต้องจอดแล้วข้างหน้าเรียบร้อยขาวชัวร์ เซเว่นก็ได้วะ ผมหลบศาลาดีกว่า เซเว่นไม่ค่อยมีที่ให้หลบ ทาง หลบฝนนะครับ ฝนมาแล้ว <laughs> โอ้โห
ไม่รอด โอ้แต่ผมขี่มาตั้งแต่นครสวรรค์เลยแบบตกตอนไหนวะตกตอนไหนวะ กับพิโลกครับ
ฝนหยุดแล้วครับก็ ลุยกันต่อครับ ว่าได้กาแฟ โบราณของลุงมาแก้วหนึ่งครับ30 บาท อุดหนุนชาวบ้านแหวนะครับศาลาพอดีลุงก็ขายอยู่ตรงริมศาลา ข้างทางพอดี <coughs> ฝนเบาแล้วครับฝนฟ้าเปิดไปแล้วที่มันตกไม่นานนะก็ ไม่ต้องขี่ลุยฝนแบบ มองไม่เห็นทางนะ อย่างนั้นก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อันนี้พอได้ครับไม่ได้ตกหนักมากเท่าไหร่ถุงมือก็ น่าจะแค่ชื้นๆนะเดี๋ยว ถึงบ้านก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเคลือบ น้ำยาเคลือบหนังนะ ตกไม่หนัก ยังเหลืออีกประมาณเกือบ50 โลนะครับก็ น้ำมันยังไม่กระพริบนะขีดล่างสุด โอเคจากเชลนี้ไปบ้านผมก็40 โลพอดีครับ แต่ถอดชุดกันฝนก่อน ตอนนี้ก็300กิโลเป๊ะนะครับ6ชั่วโมง48นาที ครับที่ เดินทางกันมา คลิปนี้ก็อาจจะมี อาการไอบ้างนะเพราะว่าผมยัง มีเสมหะอยู่ ป่วยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ พิษณุโลก43กิโลครับ โอ้ อ้าวเรียบร้อยครับน้ำมันกระพริบแล้ว กระพริบที่301นะผมมาจากปั๊มปุ๊บน้ำมันกระพริบเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ถึงแยกกกสูงเรียบร้อยนะครับ อำเภอวชิระบารมีนะครับ กระพริบอย่างเงี้ยน่าจะไปได้อีก40โลหมายถึงว่าน่าจะเริ่มที่กระพริบ โอเคช่วงสุดท้ายนี้ผม ขอ drop ความเร็วลงมานิดนึงนะครับก็ เรียกว่าไหลแล้ว เอาแค่60พอนะครับ พยายามจะไม่เร่งแซงนะครับเพื่อ save น้ำมันให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็อันนี้ตามไหลตามรถบรรทุกไปแล้วที่ความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยเฉลี่ย ประมาณ6 50บ้าง60บ้างนะ แต่ถ้าดูตาม GPS ที่จริงมันไม่ถึงอยู่แล้วล่ะแต่หน้าไมล์ตอนนี้คือมันขึ้น60นะครับ ผมก็ค่อยลดลงมานะครับตั้งแต่ช่วงที่น้ำมันกระพริบเนี่ยก็เริ่ม drop ความเร็วลงมาจากหน้าไมล์80ผม drop ลงมาเหลือ70แต่ตอนนี้ผมตามรถบรรทุกอยู่ก็ drop ลงมา60นะครับ มันแบบ คือไม่คิดว่ามันจะมาถึงอะตรงเนี้ยจุดเนี้ย แล้วคือความเร็วที่ผมใช้อะ คือ เอาเป็นว่า 90% อะคือผมขับ80ตลอดเลย แบบไหลมาเรื่อยๆเลยอะ คือไม่ได้ขี่แบบหวานเย็นแบบว่าลุงขายไอติมอะไรอย่างนั้นนะ คือจะมา drop ช่วงเนี้ยช่วงท้ายนั่นแหละที่ตามรถบรรทุกอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือ10 กิโลเมตรสุดท้ายเท่านั้นนะครับที่ผม drop ความเร็วลงมา มาอยู่ในย่านที่แบบ ช้ากว่าปกติที่ขี่นะเพราะอยู่ในกรุงเทพเวลาผมไปทำงานผมก็ขี่ความเร็ว80ตลอดนะหน้าไมล์นะอันนี้หน้าไมล์ลืมบอก คือแบบไม่น่าเชื่อว่า5 ลิตรแม่งพามาได้ถึงเนี้ย เรามาถึงแยกหนองอ้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้ามน.น้ำมันปั๊มพีทีมี2ฝั่งนะก็ใครขึ้นเหนือก็เติมฝั่งนี้ก็ได้แต่ผมอยู่ เทิร์นมาฝั่งนี้เพราะว่าเอาฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับป้ายมน.ต่อ เต็มถัง แบบตั้งตรง ผิดพลาด 4.91 ลิตรนะครับนิดนึง ดูหน้าไมล์รถนะครับหน้าไมล์ตอนนี้ 29903 330มองไม่เห็นเลย334นะ เดี๋ยวไป print screen ให้ดูนะในคลิปนี้อาจจะไม่ชัดนะผมเรียบร้อยถึงหน้า ม.นเรศวรที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่4 โมงเย็นเลยครับ 15:49 โอเค
ก็ ลากันไปด้วยบรรยากาศริมคลองนะครับ คลิปนี้ อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเดินทางไกลนะผมพยายามจะตัดให้สั้นๆถ้าได้สักประมาณ20นาทีก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน 20-25 นาทีก็น่าจะโอเคอยู่ โอเคไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ โอ้แม่น้ำน่านวันนี้ครับ น้ำเต็มตลิ่งเลยครับ แต่ก็ยังไม่ ถึงระดับล้นเท่าไหร่ ขึ้นมาจะถึง อีกประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย3 เมตรเหรอ ก็จะถึงตลิ่งวัดลม อะไร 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 <laughs> ไม่คุ้นเสียง <laughs> ตาไม่ดีอะพวกมึงอะฮะ อะไรมึงจะมาพูดว่าอะไรใหญ่ มึงจำเสียงไม่ได้ไง ไอ้นี่หลอนไปเรื่อยมา นี่ จำได้ยัง อะไรใส่หมวกกันน็อก มันไม่คุ้นหมวกเปล่าวะ อีคันใหญ่ไม่หงไม่เห่าเนี่ย ขี่เวฟมาเห่าเลย อะไร ไปเห่าอะไรเขา ถนนไม่เอานะ <coughs> เจ็บคอ